เดี๋ยวมาดูแถวแถวผักนี้กันครับ น้ำไม่ค่อยลึกครับ น้ำตื้นแล้วมีผัก น่าจะมีตัวครับ เพราะมันมีบัวด้วย เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ ก็มันมีมันเป็นหมายคลองครับ มันมีผักมันมีบัวก็ต้องมีปลาครับ ปลาพวกนี้จะหลบแดดอยู่ เวลาอากาศร้อนๆ นี่ครับปลาช่อนสวยงามครับ กัดเหยื่อตัวใหม่จากค่ายแรปเตอร์ครับ ตัวเบ็ดขนาดหนึ่งโอ เจอกันเร็วๆนี้ครับ ดูดิ ใสสวยเลยครับ ก็ร้อนๆก็เลือกๆพวกนี้นะครับ ถ้ามัน ถ้าเราไม่รู้จะไปหาหมายที่ไหน ก็เลือกตามพวก ผักน้ำนิ่งๆ บัวบัว แต่ส่วนมากบัวจะมีเยอะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ